สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวตัวซูเปอร์ปั๊ม11บาร์100วัตต์กันนะครับโดยเราใช้ถังพ่นยาเก่าแดดแปลงนะครับแล้วก็ลื้อโครงสร้างข้างในออกเอาแบตเตอรี่ขนาด9แอมป์12โวลต์มาใส่เป็นแบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์นะครับเราจะลองขี่แบตดูนะครับตอนนี้เราขี่แบตปุ๊บนะครับเราจะมาใช้กับตัวหัวพ่นยาเห็นไหมฮะตัวหัวพ่นยานะครับตัวปั๊มเนี่ยมีเชรสวิตช์ถ้าเราปิดวาวนะครับตัวปั๊มจะดับอัตโนมัตินะครับแล้วถ้าเราเปิดวาว ตัวปั๊มก็จะกลับมาทำงานนะครับเราสามารถลากสายพ่นยาได้ค่อนทางไกลนะครับ50เมตรเลยถึง100เมตรเลยนะครับเดี๋ยวเราจะลองฉีดยากับตัวต้วตนไม้นะครับถ้าเราปรับแหลมเนี่ยเราสามารถพ่นถึงยอดไม้นะครับประมาณ 5- 6ถึงเมตรได้เลยนะครับ 5- 6ถึงเมตรเห็นไหมฮะถ้าเราปรับปูนะครับก็ความไกลก็จะลดลงมานะครับแต่สามารถพ่นพวกยาพ่นยาฆ่ามแมลงพวกฟากร์มเกษตรต้นมุงต้นไม้ต่างๆเนี่ยได้สบายเลยนะครับ ทีนี้นอกจากความพิเศษของตัวปั๊มตัวนี้นะครับเราจะมาลองดัดแปลงใช้กับตัวรถไม่ว่าจะเป็น ATV หรือว่ารถไถน,นะครับกลางปีกข้นยากันดูอ่าตอนนี้เราต่อตอนนี้เราต่อเป็น1 2หัวนะครับกลางปียาวประมาณ 6เมตรนะครับแปบ๊บท่อน,นี้ยาว6เมตรนะครับเราสามารถค้นยาได้ในความยาวช่วง6เมตรเลยนะครับความฟุ้งของหมอก็จะพอดีพื้นเห็นไหมครับปกคลุมทั่วตลอดระยะทาง6เมตรนะครับซึ่งหัวเป็นหัวดีไซน์พิเศษสําหรับค้นยาโดยตรงนะฮะหัวจะเป็นแบบสี่ขีเสื้อนะครับเห็นไหมครับหมอกค่อนข้างฟุ้งนะครับหมอกค่อนข้างฟุ้ง โดยใช้ปั๊มทุกปั๊มนะครับเหมือนเดิะนะครับในทีเดิมเนเดิแบตเตอรี่นะครับสวยง,งามเลยนะครับ 宝宝，宝宝，easy。